สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่รีสอร์ทไร่ฟ้าประทานนะครับ โอ้เป็นรีสอร์ทที่ใหญ่มากครับ มาดูพื้นที่นะครับ ใหญ่มาก มีสวนหย่อมอยู่ด้านหน้าครับ ร่มรื่นมากๆ ตั้งแต่พักรีสอร์ทมารู้สึกว่ารีสอร์ทนี้แบบ น่าประทับใจที่สุดเลยครับ นี่ครับ มีนกน้อย ไม่น้อยดิ ตัวเบ้อเริ่มเลย เหมือนหุ่นนะ แต่ไม่ใช่หุ่น เดี๋ยวค่อยดู ดูเขาจะขยับนะครับ ขยับ นี่เขาจะร้องตลอดเวลาด้วย นี่ก็จะเป็นห้องพักนะครับ เป็นโซนห้องพัก หน้าห้องพักก็จะมีต้นมะม่วง ร่มรื่นมาก ก็จะมีซุ้มไว้ให้นั่งเล่นหน้าห้องนะครับ เป็นรีสอร์ทที่ร่มรื่นจริงๆ นี่ก็จะเป็นกรงนกนะครับ พูดคุยกับน้องนกนิดนึง
เจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีข้าว สวัสดีเจ้า แก้ว
สวัสดีค่ะคนสวย
อ้าวสวัสดีครับก็สวย
ทำไม
นี่ตัวหนึ่ง
เจ้า
โอ้ยแตกนี่ตัวหนึ่งนี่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 
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณจุ๋ย
นะครับ ต่ายนะครับ มีน้องกระต่ายเต็มเลย เอาวิ่งหนีเข้ากรงเข้า เอ่อเขาเรียกอะไรอะบ้านกระต่ายไปแล้วนู่นอยู่ข้างในเต็มเลยน้องจริงๆเยอะมากเลยครับ มีลูกเล็กเด็กแดงด้วย น้องกระต่าย <laughs> วิ่งหนีนี่นะครับ ก็จะมีที่ให้นั่งเล่น บนต้นไม้ก็จะมีเสียงนก มีนกเต็มไปหมดเลย กล้องอาจจะ อ่า อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้เป็นกรงลิงน้อย ผมไม่รู้ว่าเป็น เป็นลิงพันธุ์อะไรนะ ไม่รู้ว่าเป็นลิง นี่ไง ลิงกระรอก ห้ามให้อาหาร ดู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 เขาสนใจกันใหญ่เลย ไม้ตัวแสบ ยื่นยื่นยื่นเห็นกล้องจะมาเอากล้อง <laughs> น่ารักมากเลย สงสัยสงสัย <laughs> สงสัย น้องสงสัย คิดว่าจะให้อาหารไง อืม ไปละ บ๊ายบาย นี่ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะครับเนี่ย โอ้แต่ผมชอบเสียงนกข้างบนมากเลย ร่มรื่นมากๆ ตรงนี้เป็นกรงอะไร เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ มาครับ มาแล้วน้องมาแล้ว <laughs> เป็นแรคคูน น้องแรคคูน <laughs> มองตามมือ น่ารักเชียว คิดว่าจะให้อาหารนะสิ รอใหญ่เลย ยืนด้วย มียืนด้วย น่ารักอยู่ <laughs> อืม บ้านแรคคูน แล้วก็จะมีทางเดินไปต่อ ด้านหลัง ทางเดินยังสวยเลยครับ สวยไปหมดเลยอะ ดูดิ เป็นซุ้มเถาวัลย์ ดูเขาจัดสวนสวยมากนะครับที่นี่ ห้องพักก็เป็นส่วนตัวดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง เป็นพื้นที่ไว้นั่งพักผ่อนชิลๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำไว้พายเรือเล่นนะครับ ใหญ่มากๆเลย ลุงครับลุง <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำไว้ว่ายน้ำได้ ตอนนี้เขากำลังล้างสระอยู่ สระสวยมากครับ เราก็จะเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ เป็นรีสอร์ทที่ร่มรื่นจริงๆนะครับ น่ามาพักมาก นี่ก็จะเป็นคนที่เข้าพักรีสอร์ทนะ หลบเขานิดนึง มากันเต็มเลย นี่ออกกำลังกายตอนเช้าได้ ตอนเย็นได้นะ
สวยจังเลยอ่ะ
ยังไม่หมดนะครับ
ใช่ค่ะ
พวก
เดี๋ยวก่อนขอไปนอนสักงีบ
สัตว์ที่น่ารักทั้งหลายเรายังดูไม่หมดเราจะดูให้ครบนะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึง อันนี้ก็เป็นไก่นะครับ เป็นเป็นไก่แจ้มั้งผมก็ไม่ไม่แน่ใจ นี่เขาล้อมไว้เลยใช้ต้นไม้ล้อมนะครับ ไม่ให้น้องออกมานะครับ มีกรงไว้ให้พักด้วย มีป้ายด้วยเนี่ย ต้นไม้ สวยมากครับที่นี่จัดสวนสวยมาก มีช้างด้วยแต่เป็นช้างปั้นนะครับ <laughs> นี่เราจะเดินให้ทั่วเลย แต่ก็ยังไม่ทั่วดีเท่าไหร่ มี กรงอยู่ด้านหน้าอีกหนึ่งกรง เป็น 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 อ๋อ เป็นแมว เป็นน้องแมวป่า เสียงร้องจะไม่เหมือนแมวบ้านนะ เป็นแมวหรือเป็นอะไร ผมก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะแมวแหละ แต่เสียงไม่เหมือนแมวเลย เดี๋ยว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 ถูใหญ่เลย อืมอืมอืมถูใหญ่เลย ผมก็เสียวกลัวกัดมือเหมือนกันนะไม่ค่อยกล้า ตรงนี้เป็นกรงนกครับ นกแก้ว นก เงือก นกอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า พูดผิดต้องขออภัยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสัตว์เลย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้นก นก มีนก กรงนก นกเยอะมากครับในกรงนี้ อืม เห็นไหมเอ่ย สองตัวเคียงคู่กัน อืม เขาทำ อ่า เอามะพร้าวมาทำเป็น เป็น เป็นรังให้ใช่ไหม แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ จะเข้าไปดู ในห้องพักกันสักหน่อย แต่ก็ แวะมาดูน้องแมวหน่อย เออ เออ น่ารักเชียว สงสัยไม่ค่อยมีคนเกาหลังให้ ขนนุ่มมากนะ ผมก็กลัว กลัวเขาจะกัด อ่า ลืมตามเลย มีชิงช้าด้วยนะ ชิงช้ากลมๆ ไม่รู้ว่าเรียกชิงช้าหรือเปล่า ก็จะเดินกลับทางเดิมนะครับ ไปดูห้องพัก ดูด้านนอกแล้วต้องดูด้านในนะครับว่า มันโอเคไหม อันนี้ก็มีแวะนิดนึง เป็นไม้โยก ไว้ให้เด็กนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไม้โยก นี่เป็นม้าหมุน อื้อหือ หมุนยากมาก หมุนแทบไม่ไปเลย ก่อนจะไปดูห้องพักก็ แวะน้องลิงแป๊บนึงครับ น้องสงสัย มองยินใหญ่ เดินเพลินเลยครับ รีสอร์ทเนี่ย มากันใหญ่ละ มีอยู่กี่ตัวสี่ตัว แกล้งเพื่อนไอ้ตัวนั้นแกล้งเพื่อน อันนี้จะเอากล้องอย่างเงี้ย น่ารักเชียว อยากได้กลับไปเลี้ยงที่บ้านจังเลย นี่ก็มีเปลนะครับ ลองลองเทสนอนเปลสักหน่อย
พูดไม่เพอ
ก็ได้เวลาเข้าไปดูที่ห้องกันแล้วนะครับผม ห้องก็ พอเปิดเข้าไปก็เจอโซฟาก่อนเลย มีแอร์ มีที่นอน มีทีวีนะครับ ร่มรื่น จัดห้องก็จัดได้สวย มีกาแฟ มีน้ำเปล่านะครับ มีกาน้ำร้อน มีห้องราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ อันนี้มีอาหาร เราสามารถสั่งอาหารได้ด้วย นะครับ สั่งอาหารได้ด้วย เป็นอาหารจานเดียว เป็นอาหารพวกอาหารป่าอะไรอย่างงี้ก็มี พาไปดูห้องน้ำ มีที่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่มุมมองจากในห้องไปสู่ด้านนอก ร่มรื่นมากครับ เย็นสบายตามากเลยครับ
สำหรับใครที่อยากมาพักผ่อนนะครับ หรือแวะผ่านมาก็ลองมาพักดูได้นะครับ รีสอร์ทอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ไร่ฟ้าประทานรีสอร์ทนะครับผม สวัสดีครับ